ครับก็สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวทริปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับรถเจ้า Mg4 สีแดงรุ่นดีของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า วันนี้ครบ เจ็ด เดือนแล้วนะครับ ที่ใช้รถ Mg4 คันนี้มานะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ผ่านมาถึงระยะ เจ็ด เดือน เจออะไรมาบ้างนะครับ อ่ะเริ่มต้นกันเลยทีแรกว่าจะอัดตั้งแต่ครบ หก เดือนใช่ไหมครับ แต่ช่วง หก เดือนก็ยังยุ่งๆอยู่นะครับ แต่ช่วง หก เดือนนะครับ ก็ครบเช็คระยะ สองหมื่น กิโลนะครับ ซึ่งช่วงนั้น สองหมื่น กิโลก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็ก็แค่ แค่ถ่ายไว้เฉยๆแต่ก็ไม่ได้ลง นะครับ ก็ สองหมื่น โลก็เข้าไปเช็คตามศูนย์ปกตินะครับ ค่าใช้จ่ายยังไม่มีนะครับ เช็คระยะหก เอ่อ สองหมื่น กิโล ศูนย์ บาทนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมคือค่าถ่วงล้อสลับยางนะครับ เพราะผมต้องผมชอบที่จะถ่วงล้อสลับยางทุก ทุกๆหมื่นโลนะครับ เพื่อให้ยางมันกินเต็มหน้าเสมอกัน นะครับ เอ่อโดยรวมแล้วก็ครบ เจ็ด เดือนพอดีแล้วก็ยังใช้งานได้เป็นปกติดี นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเรื่องอ๋อไม่ใช่สิ ต้องบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับตั้งแต่เช็คระยะ สองหมื่น กิโลนะครับ ผมก็ให้ให้ทางศูนย์นะครับ เช็คสุขภาพแบตใหญ่ให้ด้วยนะครับ ซึ่งผลปรากฏการเช็คสุขภาพแบตออกมาคือ เอ่อ เอส โอ เอช นะครับ State of Health เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดประมาณ หก เดือนนะครับ สองหมื่น กิโล State of Health นะครับ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เริ่มมีการการการเสื่อมเนาะ แต่ก็ไม่ ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ สำหรับผมคิดว่าลดมา สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ปกตินะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เพราะช่วงแรกๆแบตเตอรี่นะครับ ช่วง ตามความคิดเห็นผมนะ ช่วงแรกๆแบตเตอรี่จะลด เอ่อ ง่ายๆว่าลดความจุลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงกลางๆก็น่าจะนิ่งๆนะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือเวลาเราชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ ชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ จากปกติที่ไม่เปิดแอร์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์จะโชว์อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ตอนนี้ชาร์จเต็มนะครับ ไม่เปิดแอร์จะโชว์อยู่ที่ เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ก็คือระยะทางรวมหายไปประมาณประมาณ สาม กิโลนะครับ ถ้าอ้างอิงตามตามเลขไมล์ที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ มันก็ต้องมีเสื่อมมีบ้างธรรมดา แต่ก็แอบสงสัยเล็กน้อยว่า เฮ้ย มันก็เสื่อมเร็วเหมือนกันนะ หก เดือน เอส โอ เอส หายไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ลองเช็คเช็คกันดูบ้างนะครับ สำหรับรถเพื่อนๆที่ที่เข้าศูนย์เนาะ ก็ลองให้ลองเช็คกันดูนะครับ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันว่า เอ่อรถของเพื่อนๆ เข้าศูนย์แล้ว State of Health ยังอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับเพราะตอนเช็ค หนึ่งหมื่น กิโล ก็เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ สองหมื่น กิโลเหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรถยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะ การขับขี่อะไรดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือน ไม่มีการทำงานผิดพลาดหรือ Error ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะครับ ตัวรถสีสันก็ยังโอเค ว่าจะไป เอ่อเคลือบแก้วซ้ำก็ยังไม่ได้ไปนะครับ ยังไม่ได้มีเวลาไปเลย นะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เบรกเองอย่างที่หลายๆคนเจอมานะครับ ของผมผมบอกแล้วนะครับ ไม่ต้องดราม่า ของผมยังไม่เคยเจอนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอจะบอกให้ฟังนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่ารถตัวเองจะไม่เป็นนะครับ แค่บอกว่าตอนนี้ยังไม่เคยเจอปัญหานั้นแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่ที่เจอปัญหาก็เอามาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับว่า รถกี่เดือนแล้วกี่กิโลวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับ แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างก็ลองมาเล่าสู่กันฟังดู นะครับ ตอนนี้วิ่งไป สองหมื่น กว่ากิโลแล้วนะครับรถเจ็ดเดือน สำหรับผมถือว่าโอเคมากประหยัดได้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะ คุณภรรยาเอารถไปใช้นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเออมีพี่เอ่อในกลุ่มนะครับในขับที่ออกรถสีแดงมาเหมือนกันนะครับ ก็ ไปสั่งชุดสปอยเลอร์ปีกนะครับที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งซึ่งเป็นตัวแต่งนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ สามสี่ พันบาทแค่นั้นเองนะครับ สวยดีเหมือนกัน เดี๋ยวว่าก็ก็จะไปทำเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีเวลาอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งๆอยู่นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย ครับผม แอร์ก็ยังดังเหมือนเดิมปกตินะครับ การขับขี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูครับ อัปเดตให้ชมว่ารถ เจ็ด เดือนนะครับ เอ็ม จี โฟร์ ของผม วิ่งไปแล้ว สองหมื่น กว่ากิโลเมตร นะครับ ยังใช้งานอยู่ทุกวันปกติ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวก็จะมีคลิปอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ พอดีช่วงนี้วันหยุดยาวก็อาจจะได้ทำคลิปกันนิดนึง นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเรื่องโซล่านะครับ ตอนนี้ลงระบบโซล่าที่มีแบตเตอรี่เพื่อเอามาชาร์จ รถไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ลงทุนไปเท่าไหร่ก็จะมารีวิวให้ดูกัน นะครับ เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามา เอ่อทางข้อความก็ได้นะครับของของ YouTube ก็ได้นะครับ หรือทักมาข้อความส่วนตัวก็ได้ นะครับ ผมยินดีตอบคำถามให้หมดเลยนะครับ ยินดีอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ยินดีรับความคิดเห็นของทุกคนนะครับ แต่ขอให้สุภาพนิดหนึ่งนะครับ และเช่นเคย เอ่อคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นเรื่องของรถของผมคันเดียวเพียวๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มี เอ่ออะไรที่จะไปอ้างอิงกับรถคนอื่นนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับ มีประโยชน์ก็ลองชมแล้วก็รับฟังไว้ ไม่มีประโยชน์ก็เปิดผ่านไปนะครับ ก็ใครถูกใจก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆว่าครบกี่เดือนแล้วมีปัญหาอะไรไหมอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ